สวัสดีครับมาอีกแล้วครับกับร้านหลังเขื่อนฟิชชิ่งของเรานะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้ารอก Pioneer Altitude นั่นเองนะครับตัวที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบไปล่าของใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาบึก ไม่ว่าจะไป ทะเลอะไรพวกนี้นะครับงานทะเลงานปลาบึกอะไรพวกนี้ตัวนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะแต่ก่อนดูเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับเข้ามาด้วยกัน3เบอร์นะครับก็จะมีเบอร์ 5,000 6,000 แล้วก็เบอร์ 8,000 นั่นเองนะครับเบอร์ 8,000 ก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับตัวนี้นะครับก็ตัวที่ผมถือขึ้นมาก็จะเป็นเบอร์ 5,000 นะครับตัวนี้นะครับสีของเขานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตรง spool ก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัดด้วยสีทองแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยครับโรเตอร์ก็จะเป็น สีทองทองแบบนี้เลยนะครับเป็นทองเหลืองนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับ body ของเขานะครับก็เป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับแล้วก็ spool ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวส่องเข้ามาใกล้ๆนะครับตรง spool ตรงนี้นะครับก็จะมียางกันลื่นด้วยนะครับผมก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นยางนะครับเพื่อที่กันลื่นได้ดีมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้เสียงดังอะไรมากมายนะครับผมใครที่หวังว่าซื้อรอกตัวนี้ไปแล้วอยากได้เสียงแบบเสียงปลาลากดังๆนะครับตัวนี้จะไม่ได้ดังมากนะครับดังแค่ประมาณนี้ ก็เนี่ยครับ จะประมาณนี้นะครับนี่ความลื่นนะครับความลื่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับแขนนะครับแขนก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ knob ตรงนี้นะครับก็จะเป็น knob ยางนะครับตัวนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับเวลางานใหญ่อย่างเงี้ย ตัวนี้จับก็จะนุ่มๆมือนะครับไม่เจ็บมือแน่นอนนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานแล้วก็กันลื่นได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นยางEVA นะครับผมตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็สามารถแบบ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับก็สามารถเปลี่ยน knob เปลี่ยนอะไรได้เหมือนกันนะครับผมแขนก็จะเป็นสีเงินเงินแบบนี้เลยนะครับ สีเงินเงินแขน robot แบบนี้นะครับเท่ๆหล่อๆเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมแขน robot กันมากๆเลยนะครับแล้วก็สลับซ้ายขวาได้นะครับผม ใครที่ถนัดขวาก็ เปลี่ยนมาทางขวานะครับใครที่ถนัดซ้ายก็ใช้ทาง ซ้ายนั่นเองนะครับผมฝาปิดก็จะเป็นสีเงินเงินเหมือนกันเลยนะครับผม spool นะครับก็จะตกแต่งสีทองอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะมี เขียนนะเป็น Pioneer นะครับฝั่งนี้จะเป็น Pioneer นะครับแล้วก็ต่อด้วย อติจูด ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีขนาดเบอร์บอกนะครับผมประมาณนี้เลย spool สวยงาม ตรงนี้นะครับ <coughs> การหมุนของเขานะครับก็จะเป็น one way นั่นเองนะครับเขาเขียนไว้ตรงนี้ โอเคตัวนี้นะครับลูกปืนนะครับลูกปืนสแตนเลสนะครับ7ตลับนะครับผม ตัวเบอร์ 5,000 นะครับลูกปืน7ตลับเบรกตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่8กิโลนะครับผม แล้วก็เบอร์ 6,000 เบรกก็จะอยู่8กิโลเหมือนกันนะครับแล้วก็เบอร์ 8,000 นะครับเบรกก็จะอยู่ที่ 14 โลนั่นเองนะครับผมอันนี้เบรกค่อนข้างหนักเลยนะครับแล้วก็ตัวรอกของเขานะครับก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก มากพอสมควรเพราะด้วยที่ body ของเขาก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งอันนะครับแต่ถามว่าหนักมากไหมก็ไม่ได้หนักมากครับการจุสายของเขานะครับถ้าเป็นเบอร์ 5,000 ตัวนี้นะครับ สาย 0.35 นะครับจุได้150 เมตรนะครับผมอันนี้เบอร์ 5,000 นะครับแล้วก็ เบอร์ 6,000 นะครับ 0.2 0.35 นะครับก็จุได้190 เมตรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเบอร์ 6,000 นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเบอร์ใหญ่สุดนะครับเบอร์ 8,000 นั่นเองนะครับ จุสาย 0.40 นะครับได้ถึง 280 เมตรเลยนะครับแต่ถ้าสายที่มันเล็กลงมาก็จุได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองผมถ้าทั่วๆไปก็ผมว่าจุได้ถึง 300 แน่นอนนะครับผม ตัวนี้นะครับ พวกเฟืองพวกอะไรกันครับเฟืองข้างในนะครับก็จะเป็นเฟืองทองเหลืองนั่นเองเดี๋ยวผมจะมาแกะดูแกนให้ดูนะครับนะหลายท่านก็ชอบถามว่าแกนใหญ่ไหมนะครับเวลาไปเจองานใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับผม แกะแล้วก็จับถ้ามือลื่นจะจับไม่ค่อยออกนะครับตัวนี้จะจับยากนิดนึง มันก็กันเวลาที่เราไปอยู่กลางน้ำกลางอะไรแล้วแบบเปิดเบรกหมดแล้วแบบมันกันหลุดออกไปนะครับมันจะไม่หลุดออกไปนะครับเราต้องเอาใช้มือแงะออกมานะครับ นี่เลยครับผมแกนนะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ยครับแกนใหญ่มากๆเลยนะครับผมเคยเอาปากกาเทียบแล้วก็คือเท่าๆกับปากกาที่เราใช้เขียนในปากกา5 บาท 6 บาทนะครับก็คือใกล้เคียงกันเลยนะครับผมเนี่ยครับนิ้วผม ใกล้เคียงเลย แกนค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยครับแกนตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีลูกปืนอีกนะครับผม ค่อนข้างดีเลยนะครับเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับข้างใน